วิพิจารณา ตัวตนแห่งเราที่เราควรจะสำคัญว่าเป็นของตนควรจะนำไปให้เป็นธุระกังวลแก่บุคคลผู้อื่นหนึ่งนั้น จะได้ มีหาบ่มิได้เนี่ยเราเข้าไปเนี่ยแต่จะต้องทำ เราเนี่ยตัวเราเนี่ยจะต้องให้ไปเป็นภาระไอ้คนอื่นที่จะต้องให้อาศัยคนอื่น อุปถัมภ์ค้ำจุนอะไรช่วยเหลือต่างๆเนี่ย ไม่รู้สึกอย่างนั้นว่าไม่ควรจะเป็นอย่างนั้น ไม่ควรจะทำอย่างนั้น คือ มันไม่เป็นไปอย่างนั้นไม่ใช่หน้าที่เพราะว่าคนอื่นใครจะช่วยเราก็ไม่ได้ แต่ตัวเราเองเรายังช่วยตัวเราไม่ได้แล้วคนอื่นจะช่วยได้ยังไง นี่นะเพราะฉะนั้นเวลาเราเข้ากรรมฐานก็เหมือนกันนะ เข้ากรรมฐานเนี่ยอย่าไปหวังแต่มาให้คนอื่นเขาช่วยเรา ชาติเดียวอะไรนิดนิดหน่อยหน่อยก็ไม่มีขันตีไม่มีอดทนไม่ได้ ต้องมีขันตีต้องอดทน จะต้องให้คนอื่นเข้ามาเป็นธุระกังวลกับเราเนี่ย ก็ไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นนะ เพราะว่าไม่ใช่ตัวและไม่ใช่ของตัวเด้อ สังขารมันจะเป็นยังไงมันก็ต้องเป็นไปอย่างนั้นถึงกายจะเป็นไงก็ต้องเป็นไปอย่างนั้นไม่ใช่จะต้อง แก้ไขตัวเองแก้ไขไม่ได้แล้วก็ให้คนอื่นเขาช่วยแก้ไขด้วย พิจารณาว่าตัวแห่งเราที่เราควรจะสำคัญว่าเป็นตนควรจะนำไปเป็นธุระทางบนแก่บุคคลผู้ใดผู้หนึ่งนั้น จะได้มี หาบ่มิได้พิจารณาดังนี้เป็นเงื่อนอันหนึ่งนี่ก็เพราะงั้นพระภิกษุถึงได้ ต้องเข้าป่าไง พระที่อยู่ในป่าใครจะตามไปปฏิบัติไม่มี น้ำอัตบาลอะไรตีตามไปส่งน้ำพระนี่แต่เวลานี้ผู้ปฏิบัตินี่เราบำรุงบำเรอกันมากมายเหลือเกิน คือบำรุงกิเลสน่ะ ไม่ใช่บำรุงสติปัญญาอะไรไม่ใช่อย่างนั้น มากมายเหลือเกินเนี่ยเพราะฉะนั้นท่านเข้าไปอยู่ในป่าเช้าขึ้นท่านก็ออกไปบิณฑบาตได้แค่ไหนก็แค่นั้นพอหรือไม่พอ ไม่สำคัญนี่ท่าน แล้วท่านก็ไม่ได้ไปขอร้องกับใคร อยู่ในป่าอยู่โคนต้นไม้ ใครจะเป็นคนตามไปปฏิบัติ เพราะงั้นถึงได้สำเร็จได้นะ เดี๋ยวนี้สถานที่กรรมฐานของเรามันไม่ใช่เป็นอย่างนั้น มันไม่เป็นอย่างนั้น มันอยู่เป็นหมู่เป็นอะไรแล้วก็มีอุปการะต้องอาศัยเครื่องอุปการะต่างๆต้องเป็นภาระกังวลแก่ผู้ที่จะต้องปฏิบัติ มัดฉากช่วยเหลืออะไรทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะงั้นแหละ คนเข้ากรรมฐานเดี๋ยวนี้ ถึงไม่สำเร็จ ไม่ได้มรรคผล เพราะอะไร เพราะว่า คอยแต่จะหาไอ้ปัจจัยของกิเลสอยู่เรื่อย พิจารณาว่า ตัวตนแห่งผู้อื่นนั้นเล่าจะได้มีในที่ใด หนึ่งที่ใดที่หนึ่งในการใดการหนึ่งก็หาไม่ได้พิจารณาดังนี้เป็นเงื่อนอันหนึ่งแปลว่าเราก็ไม่ควรที่จะต้อง ไปให้คนอื่นเขาเป็นภาระและเราก็ไม่ควรจะเอาคนอื่นมาเป็นภาระด้วย เห็นไหม เห็นไหม ของเราไม่มีที่ท่านพูดเนี่ยของเราพวกเราไม่มี ไม่มีเลย สักข้อหนึ่งก็ยังหายาก อันนี้มันเป็นเรื่องของปัญญา ท่านคนพระภิกษุที่ท่านออกจะไปบวชน่ะ ทั้งที่ท่านยังไม่ได้ไปทำวิปัสสนาหรอก แต่ว่าท่านก็พิจารณาแล้วด้วยอำนาจปัญญาบารมีของท่านที่ท่านอบรมมา ทำให้เกิดความรู้สึกที่แท้จริงขึ้นมาถูกต้องแล้วจึงได้ออกไปบวชนะ เพื่อจะให้มันพ้นจากไอ้ภาระอะไรต่ออะไรต่างๆจึงได้ออกไปบวชเพราะงั้นเวลาจะไปบวชอุปัชฌาย์ถามว่าจะบวชเพื่ออะไรท่านก็บอกที่เดียว บวชเพื่อจะพ้นจากทุกข์คือสังสารวัฏ บวชเพื่อจะทำนิพพานให้แจ้ง บวชเพื่อจะให้เกิดความเห็นถูกนี่ไม่ได้มีบวชเพื่อจะทำอะไรเพื่อจะมาสร้างอะไรเพื่อจะมาทำอะไรมีไหมธุระของท่านไม่มีเลยท่านมีวิปัสสนาธุระอย่างเดียวเท่านั้นไม่ได้บวชเพื่ออย่างอื่นนี่ท่านออกจากบ้านนะท่านยังมีความรู้สึกอย่างนี้ไปแล้ว ไม่ได้ไปเพื่อจะเอาอะไรเลยสักอย่างเดียว ไม่บอกจะไปเข้าวิปัสสนาเพื่ออะไร เพื่อจะให้เกิดปัญญา เพื่อ ละกิเลส เพื่อจะเห็นอย่างนั้นเพื่อจะถึงมรรคผลนิพพานอะไรของเราก็ยังมีเยอะแยะที่เราออกไป นี่ท่านไม่มีอะไรเลยนะ กิเลสไม่เอากิเลสอะไรติดไปเลยนะ เพื่ออะไรไม่มีเลย หรือเพื่อจะหนีจากบ้านหนีจากความกังวลอะไรแต่อะไรก็ไม่มีอย่างนี้ก็ไม่มีนะ ที่ เป็นอาการพิจารณากระจายออก สี่เงื่อนดังนี้นะ หกว่าพิจารณาเห็นว่าไม่ใช่อาตมาใช่ของแห่งอาตมาทั้งภายในและภายนอกตนเองก็เห็นว่าไม่ใช่ตนใช่ของแห่งตน ข้อซึ่งโลก สังเกตกำหนดว่าสัตว์ว่าบุคคลว่าหญิงว่าชาย หาสหายหาพี่ว่าพี่ว่าน้องนั้น เมื่อพิจารณาละเอียดไปจะได้ตกอยู่ในความสังเกตกำหนดนั้นหาบ่มิได้ พิจารณาไปจริงๆแล้วพี่ก็ไม่มีน้องก็ไม่มี พ่อแม่ก็ไม่มี เพราะฉะนั้นพระ นามชื่อนามของพระอรหันต์ ในภาษาบาลีมีอยู่อย่างว่าอกตัญญู เป็นผู้อกตัญญูเป็นผู้ฆ่าพ่อฆ่าแม่ นามของพระอรหันต์นี่นะเป็นผู้ฆ่าพ่อฆ่าแม่ แต่ว่าไม่ใช่ฆ่าพ่อฆ่าแม่บุคคลนะ ท่านถือว่า อวิชชาน่ะเป็นพ่อตัณหาน่ะเป็นแม่ ที่เราเกิดมาเนี่ยเพราะอวิชชากับตัณหา ไม่ใช่เพราะพ่อแม่ถ้าอวิชชาตัณหาไม่มีแล้ว พ่อแม่จะมีอยู่ก็ไม่เกิดได้ที่มาเกิดที่ก็ต้องเกิดเนี่ยเพราะกิเลสเพราะอวิชชากับตัณหาทีนี้พระอรหันต์ที่พ้นจากความเกิดแล้วเพราะพ้นจากอวิชชาและตัณหาแล้วท่านดับถ้าอวิชชาและตัณหาดับแล้วตายแล้วสูญแล้วนี่ ถึงได้ชื่อว่าอกตัญญู เห็นไหม ท่านอย่างนั้นนะถึงได้เป็นพระอรหันต์นะเห็นไหม ข้อซึ่ง กระจายออกพิจารณาที่ศูนย์ด้วยอาการหกนั้นเล่าคือพระโยคาพจรพิจารณาว่าจักขุประสาทนี้เปล่าจากอาตมา บ่มิเป็นของอาตมาประการหนึ่ง นี่ทีนี้พิจารณายกขึ้นมาอย่างหนึ่งอย่างหนึ่งนะไม่ใช่รวมนะ ว่าพิจารณาว่าจักขุประสาท <coughs> เปล่าจากของอาตมาคือไม่ใช่ของตัวนะ บ่มิได้เป็นของอาตมา ไม่ใช่อาตมาและไม่ได้ใช่ของอาตมา ประการหนึ่ง พิจารณาว่าจักขุประสาทเปล่าจาก สภาวะที่เที่ยง บ่มิได้ เที่ยง ไม่ได้แท้ประการหนึ่ง พิจารณาว่าจักขุประสาทเปล่าจากสภาวะที่ยั่งยืน คงบ่มิมั่นคงประการหนึ่งก็เหมือนคล้ายๆกันทั้งนั้นเองนะไม่เที่ยงกับไม่ยั่งยืนนี่มันก็เหมือนกัน พิจารณาว่าจักขุประสาทนี้เปล่าจากชื่อว่าเที่ยงเอาอีกเหมือนกันนะ ตามลัทธิเดรัจฉี ที่ถือว่าจักขุเที่ยงนั้นเปล่าแท้ไม่มีสัจจะไม่มีจริง พิจารณาดังนี้ประการหนึ่ง พิจารณาว่าจักขุประสาทนี้ปราศจาก อวิปริต นามธรรม คือ ปราศจากความไม่วิปริตปราศจากความไม่ปรวนแปรเรียกว่าอวิปริต อวิปริตนามธรรม ที่จะไม่แปรไม่ปรวนนั้นหาบ่มิได้ มีแต่ จะปรวน จะแปรปรวน มีแต่ จะปรวนเป็นเบื้องหน้าพิจารณาดังนี้ประการหนึ่ง จึง เป็นลักษณะพิจารณาที่ศูนย์แห่งจักขุประสาทด้วยอาการหกอย่างดังนี้ เฉพาะจักขุประสาทนะฮะ ก็ด้วยหกอันนี้ ก็พิจารณาเป็นโสตประสาทก็หกเหมือนกันอย่างนี้เหมือนกันนะฮะ แล้วก็พิจารณา ฆานะประสาท ชิวหาประสาทกายประสาท และหัตถยวัตถุนั้นแต่ละสิ่งละสิ่งก็ประกอบไปด้วยอาการละหกละหกเหมือนกันกับพิจารณาที่ศูนย์แห่งจักขุประสาทเหมือนกันนะพิจารณาเปลี่ยนแต่เป็นโสตประสาทฆานะประสาทชิวหาประสาทกายประสาทเท่านั้นนะ จักขุวิญญาณและโสตวิญญาณฆานะวิญญาณชิวหาวิญญาณกายวิญญาณมโนวิญญาณนั้นก็ดีพิจารณาประสาทแล้วก็ทีนี้ก็จักขุประสาทแล้วก็พิจารณาจักขุวิญญาณโสตวิญญาณฆานะวิญญาณชิวหาวิญญาณกายวิญญาณมโนวิญญาณ จักขุวิญญาณและโสตวิญญาณฆานะวิญญาณชิวหาวิญญาณกายวิญญาณมโนวิญญาณนั่นก็ดีจักขุสัมผัสสะ และโสตสัมผัสสะฆานะสัมผัสสะชิวหาสัมผัสสะ กายสัมผัสสะมโนสัมผัสสะนั่นก็ดี ตลอดตราบเท่าถึงชราและมรณะนั่นแหละแต่ละสิ่งละสิ่ง แต่ล้วนประกอบด้วยพิธีพิจารณาที่ศูนย์ บริบูรณ์ไปด้วยอาการหก เหมือนกัน กับพิธีพิจารณาที่ศูนย์แห่งจักขุประสาทมีในดังแสดงมานี้แล้ว ตั้ง42อย่างนะคะ และข้อซึ่งกระจายออกพิจารณาที่ศูนย์ด้วยอาการ8อย่างนั้นคือพระโยคาพจรเมื่อกี้อย่างละหกละหกนะ คือพระโยคาพจรพิจารณาว่า รูปนี้ได้ชื่อว่าใช่แก่นใช่สารพิจารณาบ่มิเป็นแก่นสารปราศจากแก่นสารเพราะเหตุ ว่า คุณ คือนิจสาระคือเที่ยง นั้นมิได้มีในรูป จะหาคุณที่เป็น เที่ยงที่เที่ยงแห่งรูปนั้นหาไม่ได้เลยเป็นอันขาด แก่นสารคือสภาวะเที่ยงนั้น มิได้ดีในรูป โดยปกติธรรมดา พิจารณาดังนี้จัดเป็นอาการพิจารณาที่ศูนย์แห่งรูป เป็นปฐม นี่พิจารณารูป เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ย และอาการพิจารณาว่ารูป นี้ที่ได้ชื่อว่าใช่แก่นใช่สารเบานี้ได้เป็นแก่นสารปราศจากแก่นสารเพราะเหตุว่า คุณ คืออทุวสาระนั้น มิได้มี คุณไม่ได้มีในรูปนั้น มีในรูปจะหาคุณที่ยั่งยืนมั่นคง แห่งรูปนั้นหาไม่ได้เลยเป็นอันขาด แก่นสาร คือสภาวะยั่งยืนมั่นคงนั้นมิได้มีในรูปเป็นปกติธรรมดาพิจารณาดังนี้จัดเป็นอาการพิจารณาที่ศูนย์แห่งรูปเป็นเคารพสองเห็นไหม ก็เหมือนกันทั้งนั้นนะคะและอาการพิจารณาว่า สุขสาระ สุขสาระสาเลนะ คุณ คือสุข คือสุขสาระนั้น สุขที่เป็นสาระที่มั่นคง มิได้มีในรูป จะหาคุณคือความสุขอันบ่มิเกิดแต่รูป นั้น หาได้ อันเป็นยากยิ่งนัก ประโยชน์คุณประโยชน์อะไร ที่จะไม่บังเกิด ที่จะบังเกิดขึ้นแก่รูปนั้น เป็นอันหาได้ยากยิ่งนัก คุณสาระ คือความสุขนั้นที่ได้มีในรูป โดยปกติธรรมดาพิจารณาดังนี้จัดเป็นอาการพิจารณาที่ศูนย์แห่งรูปเป็นเคารพสาม และอาการพิจารณาว่า รูปนี้ได้ชื่อว่า ใช่แก่นใช่สาร บ่มิเป็นแก่นสารปราศจากแก่นสารเพราะเหตุว่าคุณ คืออัตตสาระนั้น มิได้มีในรูป อันจะหาคุณ คือเป็นตนเป็นของแห่งตนซึ่งจะมีในรูปนั้นหาไม่ได้เลยเป็นอันขาด เป็นสาระบ่มิได้มีในรูปเป็นปกติธรรมดาพิจารณาดังนี้จัดเป็นอาการพิจารณาที่ศูนย์แห่งรูปเป็นเคารพสี่ อาการพิจารณาว่า รูปนี้ได้ชื่อว่าใช่แก่นสารบ่มิได้เป็นแก่นสารปราศจากแก่นสารเพราะเหตุว่ารูปนี้เป็นเปล่าจากสภาวะเที่ยงพิจารณาดังนี้จัดเป็นอาการพิจารณาที่ศูนย์แห่งรูปเป็นเคารพห้า อาการพิจารณาว่า รูปนี้ได้ชื่อว่าใช่แก่นสารบ่มิเป็นแก่นสารปราศจากแก่นสารเพราะเหตุว่ารูปนี้ เปล่า จากสภาวะยั่งยืนและมั่นคงอันจะแสวงหากิริยาที่ยั่งยืนที่มั่นที่คงแห่งรูปนี้หาเสียเปล่ายิ่งหาไปก็ยิ่งเปล่ายิ่งสูญบ่ไม่ได้พบ ได้ปะรูปที่ยั่งที่ยืนที่มั่นคงพิจารณาดังนี้จัดเป็นการพิจารณาที่ศูนย์แห่งรูปเป็นเคารพหก และอาการพิจารณาว่า รูปนี้ได้ชื่อว่า ใช่แก่นสารบ่มิเป็นแก่นสารปราศจากแก่นสารเพราะเหตุว่ารูปนี้ปราศจากกิริยาที่ถือว่าเที่ยง ลัทธิ เดรัจฉีที่ถือว่ารูปเที่ยงนั้นถือเปล่าๆไม่สัตย์ไม่จริงพิจารณาดังนี้จัดเป็นอาการพิจารณาที่ศูนย์แห่งรูปเป็นเคารพเจ็ดและอาการพิจารณาว่า รูปนี้ได้ชื่อว่าใช่แก่นสารบ่มิเป็นแก่นสารปราศจากแก่นสารเพราะเหตุว่ารูปนี้ปราศจากวิปริตนามธรรม ปราศจากอวิปริตนามธรรมปราศจากเที่ยงไม่ปราศจากความ ที่จะไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ รูปนี้จะไม่แปรไม่ปรวนไปนั้นหาบ่มิได้มีแต่จะแปรแต่ มีแต่แปรแต่ปรวนไปเบื้องหน้าพิจารณาดังนี้จัดเป็นอาการพิจารณาที่ศูนย์แห่งรูปเป็นเคารพแปดนี่อย่างเดียวกันนะ เวทนาก็อย่างนี้เหมือนกันนะ เวทนาสังขารวิญญาณก็อย่างเดียวกันหมดนะคะ นี่พิจารณาในขันธ์ห้าแต่ที่พิจารณามากมายอย่างนี้อันนี้ท่านว่าไปตามนิสัยปัจจัยของคนนะคนที่มีบารมีน้อย เพราะงั้นก็จะต้องมาสร้างปัญญาให้มาก การสร้างปัญญาก็ต้องหาอารมณ์ของปัญญา เพราะอารมณ์ใด ทำความรู้สึกอย่างไรให้เป็นอารมณ์ของปัญญา ก็พยายามไปพิจารณาไปจนมากมาย ถึงจะสำเร็จได้ ถ้าผู้ที่ท่านมีปัญญาบารมีมากแล้วไม่ต้องหรอก เห็นอนิจจังอย่างเดียวก็สำเร็จได้เห็นทุกข์อย่างเดียวก็สำเร็จได้เห็นอนัตตาอย่างเดียวก็สำเร็จได้ฟังธรรมเทศนาจบแล้วก็สำเร็จได้ นี่พูดถึง พูดถึงก็ให้เรารู้ว่า อารมณ์ที่จะเป็นปัจจัยแก่ปัญญาคือต้องพิจารณาอย่างนี้เท่านั้นแหละ แต่ว่าทั้งหมดนี้ก็ไม่นอกไปจากอนิจจังทุกขังอนัตตาคือพระไตรลักษณ์นั่น ก็ตกอยู่ในนั้นแต่ว่าขยายออกไป ขยายไตรลักษณ์ ลักษณะไม่เที่ยงลักษณะเป็นทุกข์ลักษณะอนัตตาขยายออกไป ให้พิจารณา ยังอยู่ในวิปัสสนานะคะ ยังอยู่ในวิปัสสนาอีกประเภท ที่พิจารณา อยู่ในกรรมฐาน40นะ อยู่ในกรรมฐาน40นั่นน่ะแล้วก็ ยังไม่หมด รูปนี้ จะไม่รูปนี้ที่จะไม่แปรปรวนไม่มี ไม่แปรปรวนไปนั่นหาไม่ได้ มีแต่ แปรแต่ปรวนไปเป็นเบื้องหน้า พิจารณาดังนี้จัดเป็นอาการพิจารณาพิสูจน์แห่งรูปเป็นเคารพแปด และเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณแต่ละขันธ์ละขันธ์นั้นพระโยคาพจรพึงพิจารณาที่ศูนย์ด้วยอาการแปด นะ เหมือนอย่างพิจารณาที่ศูนย์แห่งรูปนี้เถิด อนัตตานะคะนี่ อยู่ในลักษณะของอนัตตา อนัตตามี25มี25สำหรับพิจารณาขันธ์ห้าแต่ถ้าพิจารณาเฉพาะลักษณะของอนัตตาแล้วก็มี5แต่ว่า5ขันธ์ขันธ์ละ5ละ5ก็เป็น25นี่เคารพ8เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณแต่ละขันธ์ละขันธ์นั้นพระโยคาพจรพึงพิจารณาที่ศูนย์ด้วยอาการ8เหมือนอย่างพิจารณาที่ศูนย์แห่งรูปนี้เถิด ถึงจักษุและโสตฆานะชิวหา ตลอด ไปตราบเท่าถึงชรามรณะนั้นให้พระโยคาพจรพิจารณาที่ศูนย์แต่ละสิ่งละสิ่งนั้น ให้ประกอบด้วยอาการ8สิ้นด้วยกันแล้วให้พระโยคาพจรพิจารณาที่ศูนย์ โดยนับอุปมาว่ารูปและเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณจักษุและโสตฆานะ และชิวหาตลอดไปตราบเท่าถึง ชราและมรณะปราศจากแก่นสาร เปรียบประดุจ ไม้อ้อ อันสูญเปล่าปราศจากแก่น มิฉะนั้น เปรียบประดุจไม้ละหุ่ง และไม้มะเดื่อ อันปราศจากแก่น มิฉะนั้นเปรียบประดุจไม้นุ่น และไม้ทองกวาวอันปราศจากแก่น มิฉะนั้นเปรียบประดุจก้อนแห่งฟองน้ำ และปุยเปลือก อันหาแก่นสาระมิได้ มิฉะนั้นเปรียบประดุจ พยับแดด และต้นกล้วยอันปราศจากแก่นสาร มิฉะนั้นเปรียบประดุจ จะคำโกหกมารยาอันหาแก่นสารไม่ได้ แปลว่าไม่ใช่ของจริง จบพิธีพิจารณาศูนย์ในอาการแปดเหล่านี้ พิจารณาแปดนะโดยนัยยะแปดแปดเท่านั้น จริงๆก็ ถ้าเรา มีสติปัญญาน้อยๆอ่อนๆก็พิจารณาอย่างนี้แหละพิจารณาไป พิจารณาไปให้นานๆแล้วมากๆเข้า ก็จะเป็นปัจจัยแก่ปัญญาให้แก่กล้าขึ้นนะ พิจารณาอย่างนี้แปลว่า กิเลสก็ชำระไป พิจารณาถึงความจริงเมื่อไหร่ปัญญาเกิดขึ้นก็ กิเลสก็ถูกประหารไป หนักๆเข้านานๆเข้าก็ ปัญญาแก่กล้าขึ้นกิเลสก็หมดไปหมดไป ก็จะถึงที่สุดแห่งทุกข์ คือพระนิพพาน จบพิธีนะคะพิจารณาที่ศูนย์ คือในเงื่อนศูนย์เงื่อนศูนย์เงื่อนไม่เที่ยงเงื่อนเป็นทุกข์เงื่อนเป็นอนัตตาก็คือเงื่อนศูนย์ โดยอาการแปดเท่านี้ และวิธีพิจารณา ที่ศูนย์กระจายออกโดยอาการ10นั้น คือให้พโยคาพจร พิจารณา พโยคาพจรกุลบุตรพิจารณาซึ่งรูป โดยสภาวะเปล่าจากแก่นสาร มีนิจสารเป็นอาทิประการหนึ่ง ให้พิจารณาซึ่งรูป โดยสภาวะ มีอายุน้อยและลามกประการหนึ่ง ให้พิจารณา นี่ก็ศูนย์อีกนะ ให้พิจารณารูปโดยปราศจาก อัตสาร คือบ่ไม่ได้เป็นตัวเป็นตนประการหนึ่งนี่ก็อยู่อนัตตาเหมือนกันให้พิจารณารูปโดยสภาวะมิได้ประพฤติไปตามอำนาจประการหนึ่ง ให้พิจารณารูป ใด รูปโดยสภาวะไม่มีผู้ใดผู้หนึ่ง จะเป็นอิสรภาพสามารถบังคับบัญชาได้ประการหนึ่ง ให้พิจารณารูปโดยสภาวะ ไม่กระทำตามความปรารถนาของ ความปรารถนาจะกระทำรูปให้เห็นอยู่เป็นต้นนั้นหรือว่าปรารถนาที่จะไม่ให้หมดไปหรือไม่ให้เที่ยงหรือไม่ให้เสื่อมหรืออะไรนี้ แต่ในนี้บอกว่า กระทำให้กระทำไม่ได้ แปลว่าที่จะทำอย่างนั้นแหละทำไม่ได้ ทำไม่ได้สำเร็จดังใจนึกหมาย เปรียบเหมือนบุคคลเอาฟองน้ำ มากระทำซึ่งภาชนะเป็นต้น และกระทำไม่ได้ สำเร็จดังใจนึกใจหมาย ให้พิจารณาดังนี้ประการหนึ่ง ให้พิจารณารูปโดยกิริยาอันบุคคลผู้ใดผู้หนึ่งมิพึงว่า พึงกล่าวได้ ว่าท่านจงเป็นดังนี้ดังนี้อย่าได้เป็นดังนี้ดังนี้ ถึงจะว่า กล่าว เสียเปล่าลูกก็หาฟังถ้อยคำไม่ ว่ากัน ไม่ อะไร ว่ากันไม่ว่านั้นก็เหมือนกันว่ากับไม่ว่านั้นก็เหมือนกัน ให้พิจารณาดังนี้ประการหนึ่ง ให้พิจารณารูป คน โดยกิริยาที่บ่มิอาจจะดีคงจะคงดีคงงามอยู่ ตามอำนาจแห่งผู้อื่นและบ่มิอาจยังรูปแห่งผู้อื่นให้คงดีคงงามอยู่ตามอำนาจแห่งตนประการหนึ่ง ปรโต ให้พิจารณารูปโดยกิริยาที่เหมือนแก้ว ที่เหมือนด้วยผู้อื่น เพราะเหตุว่าที่ไม่ได้พิจารณาไว้ ไม่ได้ไม่เพราะเหตุว่าไม่ได้ไว้ไม่ว่าไม่ได้ไว้ไม่ฟังแหมหนังสือก็เขียนติดกัน ไม่พอใจจะให้ แก่ขืนแก่ไม่พอใจจะให้ตาย ก็ขืนตาย เมื่อว่าไม่ได้ไว้ไม่ฟังพึงดังนี้ <coughs> จะว่าเป็นคนก็ไม่ใช่คน เพราะเหตุว่าเหมือนด้วยผู้จะว่าเป็นตน ก็ไม่ใช่ตน เพราะเหตุว่าเหมือนด้วยผู้อื่นเมื่อพิจารณาให้ละเอียดไปนี้เหมือนผู้อื่นแท้ไม่แปรไม่แปลกผู้อื่นเลยให้พิจารณาดังนี้ประการหนึ่ง ให้พิจารณารูปโดยกิริยาที่สงัดจากเหตุผล อธิบาย ตามคำฎีกาจารย์นั้น ว่าผล มิได้ตั้งอยู่ด้วยเหตุ เหตุก็มิได้บังเกิด ผลนั้น เหตุที่ไม่บังเกิดผลนั้น